เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นฤดูการทำนา มาถึงแล้วนะคะ ปีนี้ก็จะแหวกแนวกว่าทุกปี ด้วยการไถหว่านนะคะ ทุกปีก็จะมีไถทิ้งก่อน แล้วก็ค่อยปั่นหว่านนะคะ ปั่นโรตารี่ ปีนี้แหวกแนวกว่าทุกปีนะคะ ลดต้นทุนการไถ กระบวนการเตรียมดินของปีนี้คือหลังจากเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็ได้ปั่น ปั่นดินคลุกกับตอซังข้าวแล้วก็ฟางนะคะ หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว หมักทิ้งไว้ประมาณหกเดือนนะคะ ก็สังเกตเห็นว่าหญ้ากำลังขึ้นนะคะ หลังจากที่มีพายุฝน